สวัสดีครับอ่า อี พี นี้เดี๋ยวเรามาดูพระกลีบบัวอรหังนะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นของ หลวงปู่ไข่นะอินทสโลนะแห่งวัดเชิงเลนนะครับ หรือ เอ่อวัดบพิตรพิมุขนะครับ ปีการสร้างก็อยู่ในช่วงปี สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ เอ่อเป็นเนื้อดินเผานะแล้วก็เคลือบ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของพระกลีบบัวอรหังนะของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน แบบเคลือบนี่จะมีลักษณะอย่างไร นะครับ ก็คือเดี๋ยวมารู้จักขนาดกันก่อนนะเป็นสิ่งสำคัญนะครับขนาดนะ ก็ขนาดความกว้างนี่ก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ สูง สองจุดห้า เซนติเมตร นะครับ ด้านในก็จะเป็นรูปนะพระพุทธนั่งนะครับ บนบัวคว่ำเลยบัวหงาย นะครับ ด้านข้างมีขีดรัศมี นะขีดรัศมี นะครับ นะด้านตัวอักษรนี้ก็จะเขียนว่าอรหัง นะเป็นเนื้อดินเผานะแล้วก็เคลือบ นะเอกลักษณ์ในส่วนของอ ในใบหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของอกนะยกขึ้นนะครับนะเส้นผ้าสังกติในมือพาดออกมานะครับ นะท่อนบนใหญ่นะแล้วก็เล็กเรียวลงมานะ การนั่งสมาธินี่คือด้านขวานะครับทับซ้าย นะครับ ขวาทับซ้าย ก็พระก็จะมีเป็นในส่วนของมิตินะครับ มิติ นะที่กดค่อนข้างลึกนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกัน นี่ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของยันนะครับ ด้านบนเป็นยันอุ แล้วก็จะเป็นยัน ต่างๆนี่ลักษณะคล้ายๆนะเป็นลักษณะคล้ายๆดอกจันนะครับ นะเป็นผ้านี่มีขอบนะด้านด้านยกนูนขึ้นมานะด้านข้างนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับนะเป็นลักษณะคือสองชั้นในชั้นแรกแล้วก็ชั้นที่กดนะเป็นรูปตัวยัน ทีนี้เรามาดูในเอกลักษณ์นะครับในพระของ หลวงปู่ไข่นะวัดเชิงเลนในพิมพ์กลีบบัวอรหังนะครับ ในส่วนของวรรณะเนื้อนะและธรรมชาตินะความแห้ง นะครับนะเป็นสิ่งสำคัญนะตัวเนื้อดินนี่คือแห้งสนิทนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของการ เคลือบไว้นะครับ เดี๋ยวส่องดูกันเลยนะครับ นี่คือเอกลักษณ์เนื้อนะครับของหลวงปู่ไข่ เนื้อดินก็จะผสมในส่วนของมวลสารต่างๆนะครับ ก็จะปรากฏให้ให้เห็นนะบนองค์พระ นะครับ นี่ ขยายไปอีกนิดนึง นี่คือเนื้อเนื้อหามวลสารในในพระกลีบบัว หลวงปู่ไข่นะวัดเชิงเลน นี่ ก็จะเห็นเป็นพวกในส่วนเนื้อแร่หรือเม็ดกรวดนะครับที่ปรากฏขึ้น นี่ร่องรอยของการเคลือบนะครับนี่ คือตัวเคลือบนะออกสีวันนะสีเขียวๆนะครับในส่วนของตัวเคลือบก็หลงเหลืออยู่ปรากฏอยู่ตามซอกต่างๆ นะครับ อืมนี่ ด้านด้านล่างก็จะเป็นยันอรหัง นะครับ ขอบ นี่ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ ยังคงหลงเหลือในส่วนของการเคลือบอยู่นะก็จะเป็นในลักษณะของ เขียวกับสีออก สีเหลืองนะครับ นี่ผิวที่เปิดไปก็จะเห็น พวกพวกเม็ดแร่เม็ดกรวดนะครับในองค์พระ หลักสำคัญในการพิจารณาก็คือ ในส่วนของพิมพ์ทรงนะครับขนาดแล้วก็ ในส่วนของความแห้งนะทั้งตัว ในส่วนของวรรณะของเนื้อดินเองนะแล้วในส่วนของตัวเคลือบนะครับ ก็คือมองเห็น ต้องพิจารณาให้แห้งนะครับ ดูด้านข้างกันนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับพระพิมพ์ของหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะครับ ก็จะมี นี่ พระสร้างเจ็ดศูนย์นะครับดูนี่คือแห้งสนิทตา นี่ ด้านนี้นี่ตัวเคลือบยังมีอยู่เยอะนะครับก็เดี๋ยวพิจารณาดู ด้านท้ายนะครับ นี่ มาทีนี้เราลองมาสรุปกันดูนะครับ เมื่อหยิบพระขึ้นมานะครับเมื่อหยิบพระขึ้นมาสิ่งสำคัญเลยคือ ธรรมชาตินะขององค์พระ นะครับเนื้อหาต่างๆนี่ความแห้งตัว นะความแห้งตัวของพระของท่านนะพระปีเจ็ดสิบนะครับจำลักษณะหน้าตา นะ ในส่วนของหน้าอกมือนะครับ ช่วงขา นี่การซ้อนทับกันระหว่างของขานี่คือขวาทับซ้ายนะครับ จดจำลักษณะของกลีบบัวต่างๆนะนี่ส่วนยันอรหัง นะแล้วก็ในส่วนของขนาดนะครับก็เน้นย้ำกันนิดนึงก็คือขนาด หนึ่งจุดห้า นะสูงโดยประมาณคือ สองจุดห้า นะพระมีสองขอบนะครับก็คือขอบด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็ยุกนูนนูนขึ้นมาเป็นกลีบบัวเป็นพระกลีบบัว ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะก็คือ ในมีขอบด้านข้างนะครับแล้วก็ยกนูนขึ้นมาเป็นยันหลัง นะในส่วนของตัวยันนะครับยันอุยันนะอะไรพวกนี้ก็เราก็ต้องจดจำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็จะบอกว่าให้พิจารณาความแห้งของเนื้อดินนะแล้วก็ตัวเคลือบนะครับตัวเคลือบนะวันนะจะออกเหลืองปนอมอมเหลืองกับเขียวนะตัวเคลือบนี้ออกเหลืองกับเขียว นะเดี๋ยวท่อง ลองส่องดูนะครับจดจำนะครับในส่วนของตัวเคลือบนะครับ นี่นะครับ มันคราบความเก่าต่างๆพวกนี้ นี่ร่องรอยการร้าวต่างๆที่ในตัวเคลือบนะครับแตกเหมือนเหมือนถ้วยเก่าๆนะเหมือนถ้วยตาไก่เก่าๆแต่คือแตกลายงา พวกนี้นะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คือคือธรรมชาตินะครับพวกเม็ดแร่เม็ดกรวดพวกนี้นะครับ คือพระเป็นดินเผานะกรวดนี่ต้องไม่ไม่สู้แสงนะครับก็คือจะหลบ <coughs> จะหลบแสง ถ้าถามถึงเรื่องพุทธคุณเนี่ยผมก็คิดว่าคงจะ คือเหมือนเหรียญรุ่นแรกนะครับคือเป็นพระน่าใช้ ธรรมชาตินะครับ ก็ ในส่วนของพระกลีบบัวอรหังนะหลวงพ่อไข่ หลวงปู่ไข่นะครับแห่งวัดเชิงเลน นะครับทางช่องก็ขอนะฝากไว้แค่นี้นะครับหากคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการสร้างเนื้อหาสาระในเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกัน ต่อไปนะครับก็ ขอขอบคุณครับ